สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชีย อ่า ช่วงเย็นๆเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะค่ำมืดค่ะ เพราะว่าพอเพิ่นโทรมาสำเนียงเพิ่น อดใจบ่ไหวค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็เลยโทรมาบอกน้ำเชียเพิ่นสิปล่อย อ่าตัวเน้นหลักสิบบนค่ะ กับ อ่าหลักหน่วย บนค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ประกบคู่ให้พร้อมค่ะ อ่าก่อนหน้านั้น พอเพิ่นก็วางเลขหลักสิบก็คือเจ็ดกับเก้าค่ะท่านผู้ชมหลักหน่วยเพิ่นก็มีสองจับคู่เจ็ดสองพี่น้อง เอฟ ซี ว่า เลขเพิ่นบ่แม่นสองเจ็ดบ่ เจ็ดสองเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเจ็ดสองตรงๆเลยค่ะ อ่า คลิปเก่าแล้วก็มีฉบับให้เบิ่งพร้อมค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะเลขเพิ่นมันเป็นเลขอ่า หลักสิบค่ะท่านผู้ชม เพิ่นไปเรียนสูตรมา เอา งวดนี้เพิ่นก็วาง หลักสิบมาให้น้ำเชียแล้วล่ะค่ะก็คือแปดกับเจ็ดค่ะว่าเพิ่นสิเน้นแล้วก็ ตัวใดหลักหน่วยตัวใดตัวประกบตัวใดก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังน้ำเชียก็ขอขอบพระคุณพอที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชียส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อค่ะท่านผู้ชมเบิ่งนะ คำเลิศตื่นตาแล้วค่ะ
ฮัลโหล
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็นยังไงเสียงคือคอยเถอะเนาะค่ะ
โอ้ยไปสาหน่ะมันเมื่อย
โอ้ไปสาน้ำเมื่อยค่ะ ไปสาน้ำเฮ็ดหยังมื้อนี่
ครับจังยังบ่
ดังแห้งแล้วพ่อมื้อนี่
ครับ
ไปสาน้ำเฮ็ดหยังก็พ่อ
สายน้ำออกจากก้า
กินข้าวบ่ดีพ่อ
กินข้าวคำหนึ่งอยู่
โอ้โหค่ะท่านผู้ชมกินข้าวคำหนึ่งค่ะเว้าได้บ่นี่พ่อ
โอ้ได้สบายเขาเข้าแล้วบ่
โอ้ค่ะเอาก่อนสิไปเข้าตัวเลขอ่าขอบคุณพี่น้องที่เพิ่นส่งน้ำชากาแฟมาให้แน่พ่อ
ครับเอาเด้อพี่น้องทั้งเอฟซีทั้งหมดไปได้ที่ทั่วประเทศที่เพิ่นส่งมาให้อันนั้นกากาแฟให้พอดูสำเนียงนะครับ ขอยกมือจิตนี้ขึ้นเหนือหอกระหม่อมของพระข้าให้มีที่ความเจริญรุ่งเรือง ไปท่านใดอย่าพบปัญหาอย่าพ่ายหายหายหายโศกหายโรคหายภัยหายปัญญาโลกค่าท่านปรารถนาสิ่งใดขอให้ท่านได้ดังความสมปรารถนานะครับเด้อ
สาธุค่ะ ปรารถนาสิอยากถือเลขนำพ่อนี่ล่ะค่ะ อันบัดนี้เห็นว่าสิค่ะอันก่อนสิปล่อยเลขฝากถึง เอฟ ซี ว่าจั่งใดค่ะ
ครับก่อนจะปล่อยเออประวัติของมันมาผมจะบอกฟังได้ท่านเด้อครับเด้อที่พ้นยุคแดนไกลก็ได้ ฟังไว้เป็นตัวอย่างถ้าหากมันมันบ่ ถูกต้องก็พยายามคอยร่วมกันไปเพราะว่ามันเขาหัดมาใหม่ หัดมาได้สามครั้งนี่ครั้งที่สี่ สามครั้งมันเข้าเลขหลักทุกครั้งเลย
ค่ะ
แต่มันว่าหลักหน่วยบ่ถือซื่อ
ค่ะ
ครั้งแรกบ่ได้ออกที่ผ่านน้ำเชี่ยออกสิบ มันได้ศูนย์กับเก้าเป็นหลักสิบหาเน้นที่ศูนย์
ค่ะ
มันออกศูนย์สาม ตอนหลังมาให้คลิปน้ำเชี่ยออกไป
ค่ะ ค่ะ
ได้ศูนย์กับเก้าอีกที่เก้า
ค่ะ
เน้นศูนย์เป็นหลักสิบ
ค่ะ
มันกอดข้อกันลงรางเลยศูนย์เก้า
อืม ค่ะ
มาเป็นที่ หลักสิบมันเข้าทุกครั้งสองครั้งมาแล้ว บางหันที่ผ่านมาเก้ากับเจ็ด
ค่ะ
เมื่อเก้ากับเจ็ดมันได้แก้หยังเจ้าเด่นมันคือเจ็ด ว่า
ค่ะ
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งให้มันไป
หลักหน่วย
เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งมันออกเจ็ดสอง
ค่ะ
เนี่ยมันคือ ป่านนี้เอาสามโตท้ายไปขอตัวหลายๆนะครับเด้อที่เพิ่นอยากเล่าเรียนว่าสูตรนี่เพิ่นอยากได้นำหั่น ผมขอกราบขอไหว้ผมให้บ่ทันได้หรอกครับเพราะว่ามันมันของกมาสามครั้งเนี่ยมันเข้าทั้งสามครั้ง เมื่อเข้าทั้งสามครั้งแล้วให้ผมผ่านไปยังหาครั้งจะก่อนค่อยพิจารณากันไหม
เพิ่นโทรไปบ่พ่อ
เพราะว่า อืม
โอ
เพราะว่า
้
เนี่ยมาใหม่ ความรู้ของก็บ่หลายมีแต่แค่ปอที่แต่สมัยนั้น
ค่ะ ค่ะ โอ้เว้าแต่เหลือโตนเนาะค่ะ
อืมก็บ่
<laughs>
มันเป็นสิครับผมบอกความจริงนะฟังเลยแต่ผม
อืม
การคำนวณเลขที่สุดเลย
ค่ะ
แต่ละงวด ลูกหลานนอนหลับแล้วผมก็คำนวณเบิ่ง
อืม อืม ค่ะ
หน้าตัวใดตัวใดตัวใดที่ใครรับเจ็ดงวดงวดงวดนี่คือแปดกับเจ็ด
ค่ะ แปดกับเจ็ดค่ะ
ครับ
หลักหน่วยพ่อบาดนี้
เออให้เบิ่งให้ เบิ่งน้ำ เอฟ ซี ดีๆโอ้ยให้เบิ่งน้ำน้ำเชี่ยดีๆนะครับเด้อเพราะว่าผมจะออกครั้งเดียวเลย
ค่ะ
ผมอยากจะตรงเลขผู้อื่นผมไม่ได้เอาเลขผู้อื่นมาแปะแม่ตั้งแต่ตัวเดียวเลย
อู้ ค่ะ
เลขของผมโดยตรงเลยจะไป
ค่ะ
แต่ว่ามันสิมาคือเขาว่าท่านน่ะเพราะว่าสามครั้งมันเข้าไปแล้ว มันสิบนที่ล่างผมก็บ่งจักปานใดแต่ว่าคนนี้นะ
อืม
เลขผมชุดนี้มันไปบนหลายกว่าล่าง
ค่ะ
เอาบอก
อ
เออื
ม
เพราะมันไปไปบนหลายกว่าล่างมันจะบ่ไปล่างหลายกว่าบน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้คือแปดกับเจ็ด
อ่า ค่ะพ่อ
คันนี้แปดมามันจะได้แค่ตัวใด
ค่ะ
บาดนี้
วางหลักหน่วยก่อนค่ะพ่อ
ว่างรักหน่วยคือสามสี่ห้าไปเลย
สามสี่ห้าไปเลยค่ะท่านผู้ชม
เออครับ
ค่ะ
ระวังเจ้าหกต้นละบาดนี้ผมคิดว่าแค่ที่สามตัว
ค่ะ
สามสี่ห้าระวังหกต้นละ
ค่ะ
ตัวหนึ่งมันไปได้มันไปได้หกตัวหนึ่ง
ค่ะ เอา เอามาหกมานำโลดพ่อ
เออมันมันมันสิหลายมันจะเป็นแปดตัว
อันเฮาเฮาบ่ประกบก็ได้พ่อ
เออ
อันเทียพี่น้องเพิ่นมัก พี่น้องก็จั่งค่อยประกบเอา
เออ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 นี่แหละ
เพราะว่าหลักมาให้แล้ว
เออหลักหลักสิบของเจ็ดกับแปดนี่
ค่ะ
ไอ้เน้นคือเจ็ดนะครับเด้อ
เน้นเจ็ดตัวเดิมเนาะพ่อ
เออเน้นเจ็ดตัวเดิมเลย
จับคู่เลยพ่อบัดนี้
ระวังเจ็ดหาตัวเนี่ยเจ็ดหาตัวเนี่ยระวังตัวแท้
เอาพ่อจับคู่
อันนี้เจ็ดหาบ่ออกมันจะไปเจ็ดสี่คันที่เลยเลยเนี่ย
อู้
อืม
จับคู่ค่ะพ่อ
เออจับคู่มันที่เลยแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกเป็นตัวรอง
เดี๋ยวนะพ่อเดี๋ยวเด้อ แปดสามแปดสี่แปดห้าค่ะ
ครับ แปดหกเป็นตัวกันที่เดียว
ค่ะ
ย่านบ่เป็นปันนั่น
บัดนี้ก็
ฝ่ายตัวเด่นนั่นคือ เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า
ค่ะ
ระวังเจ็ดสี่ก็เป็นห้าให้ระวังที่สุดเลย เลขชุดนี้
ค่ะ
ถ้ามันเข้าตามเป้าอีหลีนี่ผมดีใจที่สุดเลยเลขชุดนี้เพราะว่ามันมันหน่อยโตเหลือเกิน
ค่ะ
ครับ ผู้คนอยากติดตามนำกับเบิ้งเอาก็ดีเลยครับเด้อนำเที่ยวเพิ่นประกาศเป็นทางการไปดอกเพราะว่าเขากับผมอยากกันผมเรียนมาแต่ทำนี่
ค่ะ ค่ะ เบิ่งนำเชียร์เอาก็ได้ค่ะ
ก็ได้เลขของไทยทั้งหมดครับเลขชุดนี้
ค่ะ
ออกจากมันสมองของผมเองเลย
อืม เอาพ่อบาดนี้ประกบคู่มาแล้วนี่ มักตัวใดแห้งดูนี่
ผมมาเก็บที่กันหาครับสองตัวตัวนี้เลย
เจ็ดสี่เจ็ดห้าค่ะท่านผู้ชม
ครับคันมันเก็บที่หาบอกเพิ่งจะไปแปดหาตัวเดียวไปเลยเลยนี่น้ำเสียระวังเด้อ
แปดห้าตัวเดียวตึงเลยค่ะท่านผู้ชมถ้ามันบ่มา
เออ ระวังเด้อ
ค่ะ
พี่เท่านี้ตัวตัวที่ปดที่ถือได้
ค่ะ
แต่ว่าคันน้ำเสียออกไปปุ๊บเต็มทันทีเนี่ยรอดแถวน่ะ
อืมค่ะ
เรียบร้อยเลย ต่างหลักพระท่านหรอฮะ
ค่ะ โอ้เพิ่น
เป็นกันนี่ครับ
พ่อบาดนี้น้ำเชียกะสิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อ
ครับ
ค่ะ อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อ ขอบพระคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่เพิ่นก็มาปล่อยตัวจับคู่ประกบคู่ให้ค่ะท่านผู้ชม เลขหลักหน่วยเพิ่นให้สามสี่ห้าหกค่ะ หลักสิบเพิ่นปล่อยแต่ หมู่ว่านหมู่ก่อนค่ะเจ็ดกับแปดเพิ่นเน้นเจ็ดค่ะท่านผู้ชม จับคู่แปดสามแปดสี่แปดห้าเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าค่ะท่านผู้ชม ครับ เพิ่นว่าให้ระวังหกแต่ว่า เพิ่นบ่ให้น้ำเชี่ยจับแต่ว่าน้ำเชี่ยสิกันให้พี่น้องเด้อแปดหกกับเจ็ดหกค่ะ เพิ่นมักแห้งก็คือเจ็ดสี่กับเจ็ดห้า ค่ะเจ็ดสี่กับเจ็ดห้าถ้าเกิดเจ็ดสี่กับเจ็ดห้าบ่มาเพิ่นว่ามันสิแล่นใส่แปดห้าทันทีค่ะท่านผู้ชมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นเลขของพ่อสำเนียงหลักสิบคือหลักสิบหลักหน่วยคือหลักหน่วยระวังมันแล่นลงลางพร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าก็คือจังเพิ่นบอกให้ฟังล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนสวัสดีค่ะ